สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้วันจันทร์พี่น้องมื้อนี้วันจันทร์ แม่มอนจับกุ้งเลยพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้จับกุ้งเบิดบ่อดอกเพราะว่าเสี้ยน เขาหมายว่าเสี้ยนเอาเนาะพี่น้อง เพราะว่าเสี้ยนเอาสองตัน เสี้ยนเอาสองตันไว้ว่าทยอยขายให้แม่ค้ากุดจีนเนาะพี่น้องกุดจีนวันที่เท่าไหร่ ที่เจ็ดที่แปดวันพฤหัสบ่พี่น้อง มื้อนี้เป็นวันจันทร์ ไหนมาเบิ่งเขาเจ้าเสี้ยนเนี่ยคือเอาแบบนี้ พี่น้องบ่ได้ดูดน้ำออกไปว่าเขาลากกุ้งเอาอะนะ ไปลากกุ้งเอาทีเดียวพี่น้องมาเบิ่งกันทีเดียวเขาสิลากเอาให้มันได้สองตันแล้วก็สิหมด
ไม่ถนัดบอกนะเสียงข้างได้
เบิ่งโตกุ้งเอาเนาะพี่น้องแม่ม่อนพาทำบ่ได้พากเลยเบิ่งเพราะว่าเขาจะลากกุ้งขึ้นมาแล้วก็ถอก ใส่
โอ้ยนั่นไง มันไม่เกี่ยวเชือก
พ่อบ่เสียนี่ พ่อเป็นบ่เสียนี่
ได้สองหลอดก็พอ
ได้สองโหลด
เอาอีกสามร้อยกิโล กว่า นะ ว่าน้อยก็ ก็พอแค่นี้
งามงามนะกุ้ง ก็คือกุ้งกุลาดำเลยเนี่ยงามค่ะ
ขาวขาว
ถ้าแต่กุ้งขาวอะไรไงมันดำงามจ้ะ งามค่ะ <laughs> จับกุ้งออกแบบสมัยก่อนนี่เนาะแบบนี้ จับกุ้งออก งามงามพี่น้องเอ้ยเบิ่งโตมันกุ้งขาวค่ะแต่ว่ามันดำจ้ะเพราะว่าเออสีน้ำมันดีสีดำ พี่น้อง ว่าสิถ่ายเบิ่งกุ้งงาม ให้เบิ่ง
เนี่ยนอนเก็บแกงไว้กองมั่งก็ต้องไปนอนคอยนานนะ
สะออนดิแต่ว่างามคักงามแน่แท้
คนดีวันนี้รู้ไหม เดี๋ยวไอ้ดึงแขนจากกินจากกินจะไปไหวก่อนนะมองดูว่า
งามคักเนาะ
ไหวไหมน่ะ
โคตร
เออไหวก็บอกกันนะ
บอกอะไรของมึง
ช่างบอกมานะ
อันนั้นมันบ่อโดงเขายกเลิกแล้วโปรแกรมนั้นน่ะนี่บ่อไก่
อันนี้แม่มอนพาท่านสิพาไปเบิ่งอยู่โต๊ะมันเด้อพี่น้อง อยู่โต๊ะว่าเขาเจ้าสิคัด ได้ได้สองตันเลยหยุดก่อน เดี๋ยวมืออันมืออื่น มืออื่นก็เอาอีกบัดนี้ที่ต่อไม่ค่าขายไม่ค่าพี่น้องได้กำไรดี เพราะว่าคุดจีนเขาขายอันจับช่วงคุดจีน มันกุ้งมันโตใหญ่เพิ่นก็เลยมักพี่น้อง เอาไปไหว้ไปหยังเนาะ ไปไปเบิ่งอยู่โต๊ะกันพี่น้อง ฮอดไร โอ้ยไป ไปเบิ่งอยู่ทางนอกบัดนี้ โอ้ยเฮือนแม่มอนมีแต่หกอะไรเนาะอันนี้ตาย
เดี๋ยวร้อนยังไง เอาไว้หนีก่อนมา
เดี๋ยวไว้เนี่ย
เดี๋ยวค้นเข้าไปไว้บันทางไหนเฮียได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียจับอีกนำต่อไปเอาไง
เออได้
ได้ป่ะ
ใบมันก็ไม่ได้ใช้
เออได้
นี่ จะมองก็ ขายไป เปล่าก็ได้ขายให้เขาแบบ
อ่านนึกว่าถ่ายอุตส่าห์
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็ไปลงไงนะ
ใช่แล้วไง อะไรเนี่ยกุ้งตัวใหญ่พี่น้องมาเบิ่งในโต๊ะมาเบิ่งคัดใส่พี่น้องเมื่อกี้นี่ไปเบิ่งดูในบ่อนะ แม่มอนพาไปเบิ่งในบ่อตอนนี้แม่มอนเพิ่นสิเข้ามาเบิ่ง
แต่ขับรถแต่ขับรถ
เพิ่นคัดใส่ได้พี่น้อง
สามเดือนทุ่งใกล้เขือเขามาช่วย
โอ้ยมืดบ่
เออเขารอกดบอกกันแล้ว เขารอกดบอกกันแล้ว บอกไอ้ทุ่งใกล้เขือก็ตายเนี่ยเข้ามา เพราะไง เรื่องรู้แล้วเขาก็ เฮ้ยกันเลย ผมสวยมันทั้งวัน โอ้ทำถุงก็ไอ้เหนียวเนี่ยวันนี้ก็ไอ้เหนียวเลยหาเขาเจอไปก็เดือนนะ
มีไงไม่เหนียวดี
เขามีเขาแบบแบบแบบเขามีชุดชุดเดียว
คัดกุ้งตัวใหญ่ดีเนาะ
เขามีสองชุดไง
แป๊บเดียวเสร็จ
ยาย
ชอบใหญ่ๆแบบนี้
อืม
มีทุกวันไหม ตีไฟไง
<laughs> มีทุกวันแหละ
มีทุกวันไหม
มีทุกวันแหละ
เยอะเลยเยอะเลยเยอะเลย
ถ้าอยากมีทุกวันต้องบน
โอ้ยเดี๋ยวพวกนี้มีแล้ว
นี่บอดี้ยิ่งตัวใหญ่
เหรอ จับกินเมื่อไหร่นะคะ
ยังไม่รู้ว่าไม่ค่าเอาวันไหนอ่ะ
ยังไม่ได้กำหนดเลย ยังไม่ได้กำหนดเลยจะหมอเนาะ
อืมไม่ค่าเอาวันไหนก็ปล่อยไปวันนั้นแหละเพราะว่ามันโตเต็มที่แล้ว
แล้วนี่มันตายเลยเจะมอน
ไม่ตายนะ
นี่เปล่ามันมีตายไงเนี่ย
เออแต่มันมีจะมีตายหน่อย
อืมโบนี่กี่ตันเนี่ย
สามตัน
แล้วปลาเสียมานั้นนี่เลยอะไร
สามตันครึ่ง
อ่า
อาหารหมดห้าตัน
เปลี่ยนเขาทุกทีเลย เดี๋ยววันที่สิบเอ็ดโมงเนี่ยตัวตายเลย เดี๋ยวโทรบอกพี่สาวเนี่ยว่าเดี๋ยวไปประมาณสิบเอ็ดโมงนะ หมอคอยเราหน่อย โอ้ย มันสอดมาเนี่ย ไหน โอ้ของทียังว่าของเก่ง แต่ว่าเก่งซ้ำ
ตายเหมือนกันกันเนี่ย
เน้นมันจะเอาอีกเปล่าว่าอ้อ
ที่มาจะเอาอีกแก
ใครรู้แต่มาเอา พอดีนะลุงอีกของของของเขาเนี่ยมันเอาไปดูเดี๋ยวมัน
ได้ได้
มันตอนมันอะไรเด็กอะไรเด็กอะไร ตอนเนื้ออะไร
เพราะว่ามันหลายพี่น้องมันหลายเลยเพื่อที่เพิ่นอยู่เมืองไทยคือสิเอิ้นพาเสี้ยน แบบเขาออกครึ่งหนึ่งพี่น้องเลยได้สองตัน แต่ยังอยู่ในบ่อน้ำเต็มบ่ออยู่แม่มอนไปทายเบิ่งคือเมื่อกี้เลยพี่น้อง
ก็ไม่ไหว
ผ่าเสี้ยนแล้วมืออื่นมือฮื้อมือมือ มือวันพุธจับอีกพี่น้องมือวันพุธก็ลากเอาอีก พี่น้อง ตัวใหญ่ใหญ่แต่สะอ่อน กุ้งขาวกุ้งขาวแต่มันมัน มันดำน้ำมันดี
ไปสองขาก่อน เกิดไปสองขาก่อนเดี๋ยว เอา เอาสาหร่ายให้ เกิดไปสองขาเดี๋ยวแก้ไขเองมาข้างหน้าเมื่อไหร่คิวหนึ่งเลยปุ๊บ
เดี๋ยวบอลนี่มาคิวหน้าคิวหนึ่งเลยใช่ไหม
ได้ได้ได้
สำหรับคลิปนี้แม่มอนพาทำไว้ที่นี่ก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่มอนเป็นกำลังใจลงคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ